กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเลยค่ะมาส้มสั่งนางอาเนยได้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้เฮาก็สิเมื่อบ้าน ผู้แรกพี่น้องเอ้ย บ้านน้องซิโน่พุ่นแหละเนาะ เมื่อบ้านน้องดำพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาส้มนำกันว่าเฮาสิ สิเมื่อหยังเนาะ มาพาพี่น้องไปเลาะทงหน้าอีกคือเก่าบ่หรือใดเนาะ โดยมากับน้องอาเนยกับพ่อน้องอาเนยแน่เนาะสามพ่อลูกอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย สาวหัวแตกก็นางหนาโห หมวกแดงนางทั้งหนาเลย ตอนนี้ก็เข้าไปแล้วพี่น้องใกล้สิฮอดบ้านแล้วเนาะ <coughs> แต่หนทางแห้งเนาะถ้ายามถ้ายามพ้นเฮาก็บ่มาดอก ทางเปื้อนแถวนี้ลึก เออเขาเจ้าตัดต้นไม้ไปเฮ็ดหยังเนาะ ต้นติ้วต้นนั้นลงเตาบ่ <coughs> อ๋อตัดลงเตา ไอ้อึ่งอยู่เฮือนอยู่บ่เนาะไอ้ดำนี่เนาะเนย เออ <coughs> ป้าใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง บ่ฮู้ว่ามีผู้ใดอยู่เฮือนหรือบ่เนาะ ไปเบิ่งไปส้มนำกันพี่น้องเอ้ย <coughs> มีคนอยู่อยู่บ่ มาก็บ่มีคนอยู่พี่น้องเอ้ยก็สิเลยไปเบิ่งเขาเนาะ ว่าสุกได้ส่ำใดแล้ว มันสุกอันน่ะก็มื้ออื่นก็สิมาเกี่ยวกันแล้วว่าเนาะ เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย ป้าพี่น้องเด้หน้ามองเฮามาดามนี่พี่น้องบ้านน้องซิโน่น่ะ แต่ไม่เห็นหน้าเขาเจ้าอะเนาะ อืมนี่ก็สุกไปเลย
มาเมื่อยังมีป่าเลย
แล้วแล้วไปเลยเขาเจ้าก็แล้วไปเลย
เจ้าเขาใช้น้ำลังพวกนี้นะ
อือ
ไวแต่เขาไม่อันนั้นแต่ยังเขียวกว่านี้
บ่
ลงได้แล้วฉัน
นี่เนาะก็เอาโหลดไปข้างๆหน้าแล้วเนาะน่ะ
นี่ได้ลง
อือ
เอาตัวไปเตะก่อน
แม่นแม่นได้แล้วได้แล้ว
ถูกปานที่แรกมือเดียว
แม่นฮอดหลุมพุ
มันเลือกมาชุกกันนี่เท่านี้แหละ
เพื่อเฮาเกี่ยวแล้วก็พอดี
ตอนนั้นก่อยว่าเลย
อืมก่อยเพิ่นแหละก็มี
แดงคัก
หรือว่าสีขาวมีดอันนี้เฮ้ยได้มีดมาแล้วไม่เท่าไม่เท่าโต๊ะอันนี้นะนี่ มีดมันดำแบบนี้จะขาวพันอีหยัง แล้วมันจะคือแนมไปจะคือก่อยแท้ๆจริงน่ะมีดมันดำฮะดิ
บออยู่พุ่นมันไปเบิ่งกับคักนะถ่ายไปเลย
บ่
โอ้ตัวนั้น
อ๋อ
พุ่นตัวนั้นตัวใบวีมันกรอบมา
โดยสุกไปแล้วเนาะ สุกไปแล้วอุ้ยลมก็ซอยๆก่อน
ไปดีป้าลุง
งามๆลูกงามๆ นี่มามายังอันนี้
มา
ฮะ มาหาทาโต๊ะ
มาก็
ไอ้อึ่งอยู่เฮือนผมจักไปเลยนะอึ่งปะ อ่ะสาวหัวแตก ฮะ เดี๋ยวนะทาโต๊ะทาโต๊ะต้องใช้ประหลับจ้างเกี่ยวขาวทำบ่เห็น ปะมาเฮือนเพิ่นพอแหละ เขาก็สุกไปเลยพี่น้องเอ้ย สิพาเนยล่มบ่ได้ได้ <laughs> สิเอ็นพอเนย ที่ที่ เอฟ ซี ว่า ว่าแม่น้องเนยก็ตั้งหัวทั้งนั้นนะพี่น้องเนาะ ว่าวานเป็นหยังว่าซั่น น้องอาเนยคือเต้นประโดดโดดป้านกบแถวสันสิบ่ป้านกบสิไปซ้ายโหลดศกบ่มีเนาะโหลดศกตายพี่น้องเอ้ย เต้นประโดดป้านกบตอนเขาในเมืองหั่นเด้
เอา
แม่น
นี่ว่าบ่
ลุงพนนะน้องอาเนยคือเต้นประโดดป้านกบแท้พุ่นน่ะ ของโหลดศกตายพี่น้องเอ้ยมันก็ต้นคุ้มมาแล้วก็เต้นโดดโดดแล้ว
มีเงินเปลี่ยนพี่น้อง
เขายังบ่มีเงินเปลี่ยนนอนแพงโพด
แล้วเราก็ยังขี่รถอยู่ห้างอยู่
แม่น หาให้มาต้นคุ้มก็เต้นโดดๆบางที
<laughs> ก็มันบ่นิ่งครับ
กล้องก็บ่ได้นิ่งดอกของงานต้นคุ้มแล้วมันเต้นไปเนาะ อุ้ยขาวยังสมาห่วงกันดอกแต่ขาวเขาเจ้านี่
ขาวอันนี้
อะ เต้นไปดงๆสิให้มันจังได้ขนาดคุ้มน้อยๆก็ยังเต้นไปดอกเอ้ย
นี่แล้วว่าเกี่ยวว่าเกี่ยวน้ำก็เลยปล่อยได้แต่
เกี่ยวเกี่ยว พาน้องอาเนยออกจากบ้านอีกแล้วพี่น้อง มาหาเราบ้านน้องดำอีกแล้ว
อ่านเลือกเครื่องสอบ
แม่นทานเท่ากับสิเบิดดังเลย
ลงไหวใครอยู่
เลย อึ้ง อึ้ง นี่มาบังนี่อึ้งลี่นี่ประจักนี่มาเปิดบังนู่นนี่เปิดบังนี่ เปิดบังลูก ดึงขึ้น อันนี้หายอึ่งพี่น้องเอ้ย ดึงขึ้นลูกดึงขึ้น แม่นบ่ แม่นบ่อีละ เปิดขึ้นเลยดึงออกเสื้อนะลูก ไอ้อึ่งลี่อาเนยบ่นี่เนาะ จึ้มไปอึ่ง วันนี้ไปเอาโทรทัศน์ใหญ่เนยป้าป้าเนยป้าไปเอาโทรทัศน์ใหญ่อึ่งป้า ไปเด้ออึ่งเด้อเนยจะเอาโทรทัศน์ใหญ่แล้วไปเด้อมาเด้อ ไปเด้อไปเอาป้า ไปเด้อไปเด้อ เอาเนยมาเห็นโหลดเอาสิเอาโหลดพี่น้องเอ้ย เอา กี่นั่นน่ะน่ะ เอาก็มาหอดเฮือนน้องดำไปที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย มีแต่น้องอึ่งกับพ่ออยู่เฮือนเนาะแม่ไปเกี่ยวข้าวว่าซั่น เกี่ยวข้าวซอยละบ่าวเนาะบ่าวบอยเนาะพี่น้อง มาเล่นพี่ร้อย เอ้าเสียงหาย มึงซะอันเนยเอาโหลดอ้ายอยู่อ้ายหายนะเนย เอาไปส่งอ้ายไปลูก เอาแล่นไปให้อ้ายไปลูกไป บ่เอากระยาลูกไปให้อ้ายเด้อ ใส่ลูกใส่เอาแล่นแล่นบึ้นบึ้นลูกเอาแล่น เอาลงยุในขี้ดินนะยุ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  สาวหัวแตกเลยเละโหลดพี่น้อง ไก่อึ่งลูกไปไป ป้าเด็กน้อยมาพ่อเด็กน้อยบัดนี้ ไล่ไล่ลูกไล่อึ่งพู สาวเนยหัวแตก ลานางเล่นโหลดบ่ลูก วุ่นวุ่นวุ่น โอ้ พูน อึ้งอึ้ง อึ้ง เร็วเร็ว มานี่ นี่สบายดีปะลุงนะลูก เด้ยอึ้งสบายดีปะลุงนะลูก ทำไมลูก ห้ามแสดงนั่น โอ้บ่เก่งเท่าเนยจักคน สบายดีปะลุงยัง สาวเนยได้หมูเล่นพี่น้องเอ้ย ให้เพิ่นเล่นน้ำหมูจักหน่อยเนาะจังสิพาเพิ่นเมื่อ โอ้ โอ้โห ไอ้อึ่งสุดยอดเลยผู้โอ้โห ผู้ อันนี้ก็อยู่แลนลูก อุ่น <laughs> เออ เอาให้เนยนี่เด้อจักคันเด้อ เนยคอนมาเด้อเนย โหลดลายแท้ ให้เนยบ่ลูก อึง ให้เนยมาเล่นมาลูก อยากได้และส่วนแม่ปักซองแม่ปักซอง ถือบ่ปะเลยคันสีเหลืองตัวนี้ อืมยังลูก อ้าวนี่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  อ้าว ไปเล่นในอื่นมาลูกไปโหลดเนยไปแล้วเนยโหลดเนยไปแล้ว ว้าย ระวังโหลดนี้ไปล่ะได้ลูก เอ้านี่เขาตามโหลดเนยแล้ว <laughs> เขาตามโหลดอีหลาเลย โอ้ พี่น้องคลิปนี้ก็สมมาพักควรนะจะขอลาไปเพียงได้เพียงเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้องอาเนยเด้อพี่น้องสบายดี โดยสบายดี เนยสิเล่นน้ำหมูต่อไปพี่น้องเอ้ย